สวัสดีครับทุกคนครับ เมนูยามแลง ต้มกบใส่ผักขะแยงพี่น้อง ต้มกบ พี่น้อง โอ้ย เอา มาพี่น้องมาบัด ใส่ผักขะแยงสดฮ้อนๆ ไปเสิร์ฟ เอาเข้าไปแล้วบ่พ่อ เอา ใส่บ่ ปิดซะก่อนไปยังนะครับ มันจะเอา มันเย็นก่อนเด้ เข้า
กำลังแซ่บ
นี่เลยมื้อนี้เฮา
ลาบหมู
ต้มกบกับพ่อใหญ่ผุย
โลจักบาทอะ
120
ตัวนี้เอามารอบนี้ส่งตัวใหญ่เว้ย ผู้ใหญ่ไปเอา เจ้าผุยบ่ะ
กูว่าไป เบอร์โทรมี
สั่งเขาเลย
ดีเว้ย
เปียเปีย
พอดีครับ ใส่ผักกะแยงนิดหน่อย หอม พอดี เนาะ
หน่อยมันบ่อยู่หรอก
บ่ได้ทาเจ้าหรอก
มันบ่ค่าฟ้าปาน
ลาบหมูก็แซ่บเด้อนี่ สูตรเด็ด ชิมรสชาติเด้อ แซ่บบ่
ข่าเด้น่ะ
ไม่รู้
ข่าใส่แจ่ว เอาลาบหมูไปนี่
มันแซ่บของเราเลย
ลาบหมูขยับไปจ้ะ
ยังบ่กินเจียว
เข้าโวยมัน
มีเมื่อวันเห็นยังไม่ได้กินกับเด็ก
เบิดไอ้สองคนเขาสิเบิดกล่อง
เออ
เอาไปทั้งคนนำ
บ่
บายแต่ละคำ
เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กินข้าวยามมื้อแลง ส่ำนี้ละ ซดต้มกบ
แล้วว่าวันนี้อากาศส่งเย็นกว่ากูหมด
สวัสดีครับ